สบายดีพี่น้องทุกทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องเอ้ยเก็บบรรยากาศที่ประเทศญี่ปุ่นมาฝากพี่น้องทุกท่านค่ะ สวยงามบ้ามีเหือนำพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ งามเนาะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ พาลูกชายไปเล่นรถไฟสีชมพูอันนั้นพาตัว ถ้าบ้านเฮาเอิ้นกันรถไฟเหาะเนาะพี่น้องค่ะ ตอนยังบ่เล่นก็ตื่นเต้นเฮฮากรีดกราดกันได้พี่น้องบัดตอนเล่นแล้วป้าตัว อู้นี่มองมองที่มีอันนั่นล่ะชิงช้าสวรรค์พี่น้องค่ะ อันนี้ก็บ่บ่ได้ขี่อันนี้น่ะลูกชายเพิ่นบ่อยากขึ้นพี่น้องค่ะ ก็เศร้าอันนี้ก็เศร้าชมวิวเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> ตอนบ่ทันได้เล่นก็ดีใจตื่นเต้นบัดได้เล่นแล้วป้าตัว วินหัวกันซั่นละ ลูกชายสะบุนเพิ่นน่ะก็เล่นอันแนวบาดเสียวอันหลายๆก็คืออันนี้แหละพี่น้องค่ะ สะบุนก็บ่ได้เล่นโดดแล้วเนาะกับคุณพ่อบ้านก็เด้ อันนี้ <laughs> ก่อนเล่นกับหลังเล่นนี่แตกต่างกันว่าซ่านวะ นี่เรากำลังสิย่างพากันไปหา ร้านอาหารกินข้าวพี่น้องค่ะ บรรยากาศเธอ บรรยากาศบ้านเมืองเพื่อนพี่น้องโอ้ย โอ้ยกล้องสั่นเลยเนาะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆ ว้าวลูก yeah Lion come on ลูก yeah พนะ yeah yeah okay take photo yeah okay
What the fuck feet?
Come on walk with พ่อแล้วลูก
Go back to my
เยอะ แล้วมีแค่พูนะ โอเคพี่น้องค่ะ เดี๋ยวกำลังจะไปข้ามถนนกันเด้อพี่น้องบัดนี้ ส่วนคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเด้อไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกการรับชมพี่น้องค่ะ สบายดีพี่น้อง บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ bye guys.